R3235 Modify ครับได้แก่หมายเลข 603 อันดับ 2 604 อันดับ 3 601 และอันดับ 4 608 ครับ
รุ่นของ 265 Radial ครับ
ขออนุญาตเรียกรถในรุ่นที่ 8 นะครับ แล้วก็รุ่นที่ 9 ด้วยนะครับ ศักดิ์ศรีสายการบินทองรักการาด ด้วย ชนะจริงด้วยนะอะไร ดูนะ
โอ้ย แท็กเอ อุ้ยทำไมมันฉก 11.948 ครับ แท็กบี